เขาอันนี้ก็ยังเสียดายอันนี้ก็ยังเสียดายแต่ก่อนเขาตัวใหญ่นะคะเดี๋ยวตอนนี้เขาผอมลงเขาก็เอาเสื้อผ้าเก่ามาใส่ได้ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบโอ้ยจะทิ้งก็เสียดายนะคะจะทิ้งก็เสียดาย พี่บัวหลวงก็สวัสดีพี่สุพจน์นะคะเนาะ เดี๋ยวป้าโมนาขออ่านคอมเมนต์เนาะป้าโมนายังไม่ได้กินอาหารเช้า ว่างเมื่อไหร่ก็พากันเที่ยวอันนี้ก็คือแม่ไก่ของเรานะคะแม่ไก่ก็สวัสดีสวัสดีฮัลโหลฮัลโหลนะคะทักทายกันนะคะพี่บัวหลวงอิ่มบุญสุขก็สวัสดีค่ะนะคะว่างเมื่อไหร่ก็พากันเที่ยวก็ไม่ได้ดูเลยจ้า <laughs> ไม่ได้ดูเลยจ้านะคะ พี่บัวหลวงก็บอกสวัสดีจ้าแม่ไก่นะคะจากพี่บัวหลวงว่างมาแม่ไก่ของเราก็สวัสดีค่ะพี่บัวหลวงนะคะจากแม่ไก่นะคะพี่บัวหลวงก็สวัสดีที่ไหนก็มีค่าใช้จ่ายใช่ทุกที่นะแล้วลูกเราอ่ะถ้ายังไม่ถึงฝั่งหรือลูกเรายังไปไม่รอดเราก็ต้องค่อยช่วยเขาอยู่อ่ะ20 กว่าแล้วแต่ยังก็ยังต้องช่วยอยู่อ่ะพี่บัวหลวง ยังต้องช่วยเหลือลูกอยู่นะจ๊ะ แม่ไก่ของเราก็อยู่ใกล้ๆที่ทำงานจะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นอันนี้เรื่องจริงนะคะเราก็อยากให้เขาอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน นะคะ แต่ดีหน่อยลูกก็ไปหาแล้วแหละก็ได้แล้วนะคะ หนาวน่าดูเลยอยู่ต่างประเทศนะคะอากาศ0 องศาติดลบ0 องศาเนาะ ทางนี้แดดดีติดลบ1ใกล้เคียงกันนะคะเนาะทางนั้นติดลบ1พี่สุพจน์ของเราก็สวัสดีครับเจ้คนสวยก็สวัสดีครับพี่สุพจน์นะคะ พี่บัวหลวงก็สวัสดีสวัสดี คุณสุพจน์นะคะจากพี่บัวหลวงของเราป้าโมนายังไม่ได้อุ่นตับเลยนะเนี่ยป้าโมนาจะกินตับอาหารเช้านะคะของป้าโมนาเหมือนเคยแหละนะคะแต่เพียงแต่ว่าขึ้นมาเม้าท์มอยพูดคุยกัน จะได้มีคลิปลงด้วย <laughs> หาคลิปลงนะคะหาคลิปสั้น5 นาทีลงนะคะตอนนี้ก็ดีนะพูดถึงว่า ก็ขอขอบคุณ YouTube พอเขาให้เราเขาเรียกว่าอะไร ทำไลฟ์สดนะคะตอนนี้ที่เขาบอกที่เขาแจ้งมาหลังบ้านนะทำไลฟ์สดให้เปิดตั้งค่าโฆษณาด้วยนะคะเราก็ได้นะคะในเวลาเราทำไลฟ์สดเราเปิดตั้งค่าโฆษณาเราก็ได้ตรงนั้นแต่ถามว่าป้าโมนาได้เป็นเม็ดเป็นหน่วยไหมตอนนี้ป้าโมนาไม่ได้เงินเป็นเม็ดเป็นหน่วยนะคะก็ทำไปเรื่อยๆมีคลิปลงทุกวันก็สนุกป้าโมนาเป็นคนชอบคุยเป็นคนชอบคุยเป็นคน อยากให้ทุกคนเห็นนะคะใน มาดามสายฝอที่อยู่ต่างประเทศเป็นยังไงป้าโมนาเป็นแบบนั้นนะคะอันนี้คือตัวตนของป้าโมนานะคะก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคะเวลาหน้าร้อนก็จะพาเข้าป่าหาเห็ดนะคะแต่ มีบางปีหาเห็ดบ้าง มีบางปีก็ไม่อยากไป เพราะว่าหนึ่งเราหามาแล้ว มันเต็มตู้มันกินไม่ทันนะคะ กินคนเดียวมันก็กินไม่ทัน จะเอาไปให้คนอื่น บางทีก็เบื่อนะคะ เบื่อการที่จะเอาไปให้คนอื่น พอจะเอาไปให้คนอื่นก็จะบอกว่าทำความสะอาดมาด้วยนะ กูจะเอาเวลาไหนอะเนาะ จะเอาไปให้ยังจะบอกว่าทำความสะอาดมาให้ด้วยนะทางนั้นก็ไม่ต้องแล้วนะคะ แล้วเราก็หากินในแบบเท่าที่เราหานะคะ จะหามาแล้วก็เก็บใส่ตู้เยอะๆก็ ไม่มีเมนูที่จะทำไม่ใช่เป็นคนขยันทำกับข้าวด้วย ไม่ขยันทำกับข้าว ไม่ขยันทำนู่นทำนี่ แต่ ขยันทำงานนะคะ ชอบทำงานนะคะเนาะ ก็ขอบคุณแล้วก็ YouTube เขาก็แจ้งมาด้วยนะสำหรับคลิปของป้าโมนานะคะเขาบอกว่าคลิปของป้าโมนาน่ะ มันมีคลิปช็อตสั้น ถ้าเราใส่เพลงไปเขาปิดเสียงของป้าโมนาทั้งหมดเลยทุกคนนะคะ ของป้าโมนาเขาจะปิดเสียงทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าป้าโมนาใส่เพลง แต่ป้าโมนาเห็นคนอื่นใส่เพลง เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะได้เงินหรือไม่ได้เงิน แต่เพียงแต่ว่าคนอื่นเขาก็ใส่ได้ แต่สำหรับป้าโมนาใส่แล้วโดนปิดเสียงจ้า แจ้งมาให้ทราบนะคะสำหรับช็อตนะ ของป้าโมนา ตอนนี้ป้าโมนาก็เลยทำคลิปสั้นช็อตโดยที่ว่าไม่ใส่เสียงแต่ก็ทำไปเรื่อย <laughs> นะคะทำไปเรื่อยทำคลิปนู่นคลิปนี้ไปนะคะเนาะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็น เพื่อนๆจะได้ไม่ลืมป้าโมนานะคะ แล้วมีอะไรอีกที่เขาแจ้งป้าโมนามาสำหรับ YouTube เดี๋ยวป้าโมนาจะอ่านให้ฟังนะคะ เพราะว่าป้าโมนาเวลาเขาแจ้งมาเขาจะแจ้งทางอีเมล Gmail นะคะ เนาะมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยแจ้งปิดเสียงนี่แจ้งมาตลอดเลยนะคะ แจ้งป้าโมนามาตลอดเลย สวัสดีวะเดี๋ยว มาถึงก็สวัสดีเลย YouTube นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังทุกท่านนะคะเนาะคนไหนที่ทำ YouTube แล้วใส่เสียงเพลง ทางป้าโมนานะ อาจจะทุกคนอาจจะไม่